โอเค อันนี้เรื่องอะไร บทพากย์เอราวัณใช่ไหม เดี๋ยวช่วยกันดูก่อนว่า รูปนี้รูปอะไร อันนี้คือช้างเอราวัณใช่ป่ะ รูปร่างลักษณะของช้างเอราวัณจะเห็นได้ว่า แต่ละรูปไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม อันนี้เกิดจากจินตนาการของคนที่วาดรูป วาดรูปขึ้นมาบางคนอาจจะเขียนเป็น 33 เศียรไปเลยบางคนย่อออกมาเป็น 3 เศียรก็เลยจะหน้าตาแบบนี้ แต่ทุกรูปล้วนเป็นรูปของช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณนะคะ ก็จะเป็นช้างเผือกเป็นยานพาหนะของพระอินทร์นะคะ ก็จะเชื่อกันว่าช้างเชือกนี้เป็นเทพบุตรองค์หนึ่งเลยนะ เวลาพระอินทร์เนี่ยต้องการที่จะเสด็จไปที่ไหน ช้างเอราวัณเทพบุตรตัวนี้เนี่ยก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือกที่มีเศียรทั้งหมด 33 เศียร แล้วก็แต่ละเศียรเนี่ยจะมีด้วยกัน 7 งา งาแต่ละงาเนี่ยจะยาวอยู่ด้วยกัน 4 ล้านวา วาหนึ่งประมาณเท่านี้ แต่ว่างาของช้างตัวนี้ยาว 4 ล้านวา เอาเนี่ย อันเนี้ยคูณ 4 ล้าน ไปต่อค่ะ อันนี้คือใครรู้จักไหม ไม่ให้ดู
ราช
พูดเสร็จแล้ว ใครคนนี้ รัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่2เป็นผู้แต่งบทพากย์เอราวัณนะคะ เนื้อเรื่องย่อ อันนี้ครูย่อมาให้แบบย่อสุดๆเลย เพื่อให้นักเรียนนะคะจำได้ง่ายๆเนาะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่พระลักษณ์รู้จักพระลักษณ์ไหมคนไหนพระลักษณ์ พระลักษณ์หน้าตาเป็นแบบไหน คนนี้คือพระลักษณ์กายจะสีเหลืองนะคะพระลักษณ์เป็นน้องของพระราม แล้วก็ เหตุการณ์นี้นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พระลักษณ์แล้วก็ไพร่พลวานรเนี่ยมัวแต่เพ่งดูเทวดาร่ายรำอย่างเพลิดเพลินนะคะ จึงทำให้ถูกอินทรชิตเนี่ยแผงศรพรหมาสตร์ใส่ อินทรชิตเป็นใคร เป็นยักษ์ เป็นลูกของใครรู้จักไหม เป็นลูกของทศกัณฐ์ถูกต้อง เหตุการณ์นี้นะคะก็เลยทำให้เกิดการหลงนะคะในรูปรสกลิ่นเสียงนะคะทำให้เกิดความประมาทบทพากย์เอราวัณนี้นะคะ ก็เลยจะพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ของกระบวนทัพของอินทรชิตนะคะ ซึ่งแปลงตัวเป็นพระอินทร์แล้วก็ช้างเอราวัณแล้วก็เหล่าเทวดาค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคำประพันธ์นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นกาบฉบัง 16 นะคะ ลักษณะคำประพันธ์ 1 บทจะมีอยู่ด้วยกัน 3 วรรค อันนี้วรรคที่ 1 อันนี้วรรคที่ 2 แล้วก็อันนี้วรรคที่ 3 นะคะ จะมีสัมผัสบังคับเนี่ยอยู่ด้วยกัน 1 แห่ง ที่คำสุดท้ายของวรรคแรกก็คืออันนี้ คำสุดท้ายของวรรคแรกจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองอันนี้เป็นสัมผัสบังคับที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ แล้วก็จะมีสัมผัสระหว่างบทก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นบทที่ 1 อันนี้เป็นบทที่ 2 เราจะมีสัมผัสบังคับอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะมาสัมผัสกับวรรคแรกของบทต่อๆไปค่ะ ครูจะให้นักเรียนท่องเป็นทำนองเสนาะเป็นไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะท่องพร้อมกันก่อน รอบแรกจะท่องเป็นร้อยแก้วก่อน อ่านเลย อ่านตามเลย รอบนี้ท่องพร้อมกับครูเลยนะ แต่ว่านักเรียนต้องเสียงดังกว่าครู จะเริ่มนะ อันนี้อ่านเป็นร้อยแก้วก่อนนะ อ่านพร้อมครูนะ หนึ่ง สอง สาม อินทรชิต บิดเบือน กายิน เหมือนองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรง แข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ
สีสังสะอาดโอฬาร
ดังอีก 33 เศียรโสภา
เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชร
งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สระหนึ่งย่อมมี
เจ็ดก
อุบลบันดาล เอาเสียงดังนะ ท่องตามครูนะ อินทรชิต บิดเบือนกายิน
อินทรชิต บิดเบือนกายิน
เหมือนองค์อมรินทร์
เหมือนองค์อมรินทร์
ทรงคชเอราวัณ
ทรงคชเอราวัณ
ช้างนิรมิตฤทธิแรง แข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ ดังๆ
เผือกผ่องผิวพรรณ
ดังอีก สีสังสะอาดโอฬาร
สีสังสะอาดโอฬาร
ช้างเอราวัณเนี่ยก็จะมีสีผิวนะคะ เหมือนกับหอยสังเลย แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่โต ส่วนบทที่ 3 นะคะ 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดั่งเพชรทูจี ถอดคำประพันธ์ได้ว่า ช้างตัวนี้เนี่ยมี 33 เศียร แล้วก็หนึ่งเศียรเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดงา งดงามเหมือนกับเพชรนะคะ ใครเสร็จบทที่ 1 แล้ว เขียนต่อบทที่ 2 บ 33เลยนะ เดี๋ยวครูจะไปต่อให้เหลืออีกกี่บท สองบท ทบทวนความรู้กัน ผู้แต่งบทพากย์เอราวัณคือใคร
คืออะไรโสภา
ชื่ออะไร
พระพุทธเลิศล่า
พระพุทธเลิศล่าอะไร ชื่ออะไร
น้องทาอะไรเหรอ
ชื่อเต็มชื่ออะไร พระบาทสมเด็จ
พระพุทธเลิศล่า
นภาลัยรัชกาลที่เท่าไหร่
สอง
รัชกาลที่สองถูกต้อง ต่อไปช้างเอราวัณมีลักษณะเป็นอย่างไร มีเสียนกี่เสียน
เจ็ด
เจ็ดเสียน
ผิวเผือก
เฮ้ยเจ็ดเสียนที่ไหนล่ะ
สาม
<laughs> ช้างเอราวัณมีกี่เสียน
สาม
33เสียน33เสียนแล้วแต่ละเสียนเนี่ยงายาวเท่าไหร่จำได้ไหมที่ครูบอกตอนแรก
อะไร
อันนี้1 วา
สี่ สี่ 4 ล้านล้านวา
4 ล้านวา สุดท้าย บทพากย์เอราวัณใช้ลักษณะคำประพันธ์ชนิดใด
ร้อยกอง
ที่บอกไปตอนแรกเลยตั้งใจฟังเปล่า
กับยานีไม่ใช่
กาบอะไร
กับยานิโสเหรอ
กาบอะไร ลองนับคำดู
ร้อยกองเหรอ
เจ็ดงาดังเพชรรัตน์รูจี ลองนับว่ามีกี่คำ
แล้ว
33เสียนโสภาเสียนหนึ่งเจ็ดงาดังเพชรรัตน์รูจีมีกี่คำ กาบอะไร ตอบไม่ถูกไม่ปล่อย
ด้วย มันมีด้วยเหรอกับยานี ร้อยแก้วเหรอ
ไม่ใช่ร้อยแก้วกาบอะไร ไม่ตั้งใจฟังครูตอนแรกจำไม่ได้
มันมี 16ด้วยเหรอการ์ตูน
กาบอะไร อะไร16
กับยานี
กาบชา ชาอะไร
กับชะนี
ลูกศิษย์ใคร กาบฉบัง16จำได้ไหม
อุ้ยเก่งอ่ะ
ที่บอกไปตอนแรกจำได้ไหมที่มี3วรรค กาบฉบัง16จำไว้นะเผื่อออกข้อสอบจำได้ไหมเนี่ยพอเราจำไม่ได้ครูบีมจำแล้วนะว่าจำกันไม่ได้ครูเอาไปออกข้อสอบแล้วนะเนี่ย จำไว้ใช้กาบอะไรนะ
กับชะนี กับฉบับ16
กาบฉบัง16โอเค ใบงานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วมาส่งที่ครูตรงนี้
3:30ค่ะ
3:30แล้ว
ค่ะ
เรามีเวรประจำวันปะ ไม่มี เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทำความสะอาดก่อนกลับบ้าน
อ้าว
เอ้า
เอ้าเราไม่มีเวรประจำวันเราต้องช่วยกันสิ
โอ้ย
เสียงอะไร ไม่ได้ท
โอเคไหมช่วยกันทำความสะอาดนะก่อนกลับ
นี่เก็บดิเก็บดินั่นน่ะ
ยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะเลย